แสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมอ่าคุณหมอข่อยกันอีกแล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าคราวที่แล้วที่เราทำการผ่าตัดเจ้าบ๊อบไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวใจไตสมองตาเราทำให้มันหมดแล้วนะฮะหรือกระทั่งอยู่ในรถ ambulance แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมเราก็นี่ตบหน้า อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบเอเรียนเอเรียนมันเป็นเอเรียนไอ้บ๊อบนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอยู่เดี๋ยวนี้ต้องฉีดยาสลบให้บ๊อบ เรียบร้อย เอ้าบ๊อบยังเหมือนเดิมอ่าแล้วต่อมานะครับนะอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะพล็อตเรื่องนี้นั่นก็คือเราอยู่ในยานอวกาศนะครับประเทศไทยเราอยู่หน้านะเห็นไหมนะผู้ชมผมโบกมืออยู่นะเห็นไหมกูไม่รู้ว่ากูจะโกหกคนดูไปทำไมอะนะเฮ้อเราจะมาทำการผ่าตัดเจ้าบ๊อบกันโอเคตอนนี้เรามีกล้องขอดูกล้องที่สี่หน่อยซิอืมนี่คือวิจัยการผ่าตัดครั้งแรกของมนุษยชาติที่ผ่าตัดคนในยานอวกาศนะครับซึ่งเจ้าบ๊อบเป็นผู้ชายที่ ใจเกเรเออ เออเฮ้ยโอเคเอาจริงจังละเออผมก็มารักษาไอ้บ๊อบอยู่ที่ยานอวกาศนั่นแหละนะฮะไม่มีอะไรเลยโอเคในวันนี้เราจะผ่าตัดดวงตาของเจ้าบ๊อบนะครับซึ่งก็ของทุกอย่างลอยหมดนะฮะเราสามารถบังคับได้ด้วยนะบังคับแรงโน้มถ่วงได้ด้วยดูนี่เออเอามันขึ้นไปนะครับปึ๊บนี่ของทุกอย่างแม่งก็ลอยฮะพอกดลงมาปุ๊บของทุกอย่างก็ตกฮะกูเล่นเป็นเด็กไปเลยแล้วปุ่มนี้คืออะไรวะบ๊อบปุ่มนี้คืออะไรวะ ฮะบ๊อบนี่ ไม่บอก บอก ไม่บอกอ่ะไอ้บ๊อบมึงเป็นเอเลี่ยนอีกแล้วไอ้บ๊อบมันเป็นเอเลี่ยนอีกแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยกูติ๊กกดเลยคืออะไรอ่ะเฮ้ยไม่เคยกดเฮ้ยประตูอวกาศเปิดเฮ้ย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 โลกเอียงทำยังไงอ่ะกดอีกทีนึงแล้วกันกดกดบ๊อบบ๊อบกูขอโทษกูจะมารักษาตามึงกูไม่ได้ไปกดปุ่มมันได้เลยเอามือไปสัมผัสได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย มีการร้องแจ้งเตือนบ๊อบแล้วกูต้องทำยังไงต่อวะเนี่ยบ๊อบบ๊อบช่วยบอกฉันทีบ๊อบเออแกตาตาเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยตายบ๊อบมันเป็นไรอ่ะเอามาดิเอามาดิไอ้ของลอยอวกาศมึงมาดิเฮ้ยมึงจะตกไปไหนวะมาไอ้บ๊อบฉันจะเคาะตาแกออกนะเออมันจะไม่โดนตาแกอย่างแน่นอนฉันสัญญาเอาล่ะตาเจ้าบ๊อบนะครับเฮ้ยบ๊อบตามึงเป็นไรอ่ะดูดิตามันทะลุปุกโป่งบอกแล้วมันเป็นเอเลี่ยนนะครับมันเป็นเอเลี่ยนไอ้บ้านี่ อาบ๊อบเอาคราวนี้ฉันมีเออเขาเรียกว่าอะไรสายยางฉันจะทำให้แกนั้นสลบด้วยการดมยาสูดหายใจเข้าลึกๆนะบ๊อบบ๊อบแกต้องอยู่นิ่งๆจะจะ ดัดเข้าไป โอเคเอาละบ๊อบกูว่ามึงตายเถอะกูขอโทษมือกูเป็นไรวะเนี่ยเอ้ยช่วยด้วยมือกูมันไม่ทำตามกูแล้วไม่ไอ้มือนี่มันมีเจ้าของไอ้ไอ้มือมามึงออกจากกูดิบ๊อบช่วยกูด้วยมือกูติดตบหัวบ๊อบดูดิ ตบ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 นี่มันทวีปอะไรวะเนี่ยอเมริกาเหรอวะเนี่ยอเมริกาเหนือปะเนี่ยใช่ป่าวะโอเคเอาละบ๊อบดูวิวหน่อยไหมวิวตรงนั้นสวยนะบ๊อบจะอยากให้นายดูก่อนที่นายจะตุยบ๊อบฉันรักนายบ๊อบอย่าตายตกลงบ๊อบเป็นคนไข้หรือเป็นญาติกูวะเนี่ยเอ๊บนี่ตบหน้า โอเคเอาล่ะเจ้าบ๊อบฉันไม่อยากเล่นกับแกแล้วแล้วจากนั้นฉันก็ได้รหัสลับบางอย่างนี่บ๊อบช่วยบอกหน่อยดิรหัสอะไรเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเก้าได้ไหมรหัสกี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยบ๊อบรหัสกี่ตัวบ๊อบเฮ้ยบ๊อบ มึงออกไปจากที่นี่ไปไร้ประโยชน์เฮ้ยบ๊อบทำไมมึงเอียงอ่ะบ๊อบเฮ้ย โอ้จะอ้วกโอ้โหกูทำงานแบบนี้ไม่ได้โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูจะบ้าตายแล้วรหัสคืออีหยังวะเนี่ยมันไม่มันไม่บอกอะรหัสนี้ทำอะไรได้ไอ้รหัสบ้าเอ้ยออกไป อันนี้คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมมันคืออะไรครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเราจะเห็นรหัสอยู่ในนี้แล้วนะครับหนึ่งสองหก หก หก สองแปด เอ้ยไม่ใช่บ๊อบบักบ๊อบบึกเลย ไม่หวั่นไม่ใส่ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะกูไม่รู้รหัสนะเจ๊กูทำยังไงเฮ้ยเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเพิ่งไปดูรหัสมานะฮะรหัสมันก็คือสองเก้าหกหนึ่งสี่ห้าจริงปะวะสองเฮ้ยกูเขียนอะไรวะเนี่ยมันเขียนยากอ่ะมันโอ้ยสองเก้าเก้าสี่ลูกเก้าดิเก้าหนึ่งสี่ห้าห้าท่านผู้ชมจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับนะสอง เก้าหกหนึ่งสี่ ห้านี่ไงมาแล้วท่านผู้ชมมีเสียงอะไรบางอย่างด้วยนะฮะบ๊อบมึงกำลังจะรอดแล้วนะบ๊อบเออหัวแกที่เป็นไข่กระเทาะร็อกอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบไปแล้วท่านผู้ชมบ๊อบรอกูก่อนบ๊อบอ้าวกูไปด้วยกูไปด้วยช่วยกูด้วยอ้าวอ้าว what the fuck กูกลับมาที่เดิม แล้วนี่คืออะไรเทปนะครับเทปที่เขียนภาษาเหมือนภาษาเอเลี่ยนหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้มันเหมือนภาษาเอเลี่ยนแล้วเราต้องทำยังไงใส่วิทยุเข้าไปเหรอวิทยุเทปนี่ปะใช่หรือเปล่าอ่ะใส่เข้าไปดูดิอ่ะจึ๊บเกิดอะไรขึ้นเอเรียห้าสิบเอ็ดหรือเปล่าวะเนี่ย ยังไง ว่ามา อ้าวพากูไปไหนวะเนี่ยเอาแล้วท่านผู้ชมนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมอยู่
You're here just in time. The patient's tube core is about to explode, to remove it within the next three minutes.
ในอวกาศของแท้ นะครับ และผมเป็นหมอ รู้สึกว่าผมจะต้องผ่าตัด ให้
Otherwise it will explode and destroy the operating theater.
เอเลี่ยนหรือเปล่าวะ เนี่ยเราอาจจะต้องผ่าตัดให้
Sure you remember.
กับเอเลี่ยนนี่คือดาว
Your left and your right.
อังคารหรือเปล่าเอาแล้วอุ้ยประตูเปิดแล้วนะครับ
Get to it, Doctor.
อุ้ยเอเลี่ยนของแท้ท่านผู้ชมดูมือมันดูมือมันใหญ่กว่ามือเราอีกนะครับนะอ่ะ high five high five เอามาทับหน้ากูดูดิโหใหญ่เกือบเท่ามือผมเลยนะครับมันมีถึงสี่นิ้วนะฮะเจ้าเอเลี่ยนจะต้องทำไงกับแกดีดีฮะไอ้พวกตื่นมาคุยกันเร็วเจ้าเอเลี่ยนตบซ้ายตบขวา ตบ
Well, that's one way to open a spare parts jar.
ตบตบ ตบตบตบ <laughs> มันคือการนวดหน้าน่ะแกอย่าเข้าใจผิดนะว่าฉันทำร้ายแกโอเคเอาล่ะเรามาเริ่มกันทำผ่าตัดให้กับเจ้าเอเลี่ยนนะคะผมไม่มีเวลาที่ต้องมาตื่นเต้นบ้าบออะไรแล้วผมต้องช่วยเอเลี่ยนไอ้ตัวนี้ให้ได้นะครับซึ่งเลือดมันเป็นสีฟ้านะฮะผมคิดว่าวันนี้เราอาจจะไม่ติดเหลืองอะไรทั้งสิ้นนะผมว่ามันจะดีมากเดี๋ยวนี้คืออะไร ว้าวอะไรเนี่ยกงจักรเหรอกงจักรนารายเหรอคืออะไรอ่ะโยนมาอุ้ย โอ้ มันคืออะไรวะเนี่ยโอเคในภารกิจของเรานะครับเราจะต้องผ่าตัดไอ้ลูกสีเขียวนี้ออกจากตัวมันให้ได้นะครับมันเป็นเหมือนเนื้อร้ายโอเคแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ย นะครับลำไส้หรือเปล่าวะเนี่ยมันคือลำไส้นะครับแม่งเหมือนไส้อั่วแถวบ้านกูเลยดูดิอี น่ากลัวเอ่อเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นกระดูกของมันหรือเปล่าวะเนี่ยวงกลมเนี่ยเราจะต้องหาที่ทุบนะครับอ่ะค้อนแล้วกันอืออืออืมอืมนี่ เรียบร้อยนะครับมีเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับในการเอามันออกมาเอาออกมาดึงออกมาดึงออกไม่ได้ว่ะเอ้ยบอกกูทีต้องทำยังไงตื่นมาคุยกับกูไอ้บ๊อบเวอร์ชันเอเลี่ยน เร็วไม่ทันละเดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะมีอะไรติดอะไรบางอย่างนะครับนี่ไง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  เรียบร้อยนะฮะได้แล้วแล้วยังไงต่อนี่ป่ะใส่เข้าไปปุ๊บดูดไปแล้วนะครับอ้าวไปไหนวะมันเป็นชิ้นส่วนอวัยวะอันตรายเหรอหรือว่ายังไงดูตูมว้าวระเบิดเลย โอ้โห โอ้โหในร่างกายเอเลี่ยนมีของแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยเอ้ยทำไมมึงน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยท้องมึงมีอาวุธอะรู้หรือเปล่าเออ เออเออ แล้วนี่คืออะไรอะม้ามเหรอม้ามเอเลี่ยนเหรออ่ะยัดใส่เข้าไปยัดยัดใส่เข้าไปโอเค แล้วนี่คืออะไรอย่าบอกนะดูอวัยวะของเอเลี่ยนดิมันคืออะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับอ่ะยัดใส่เข้าไปโอ้ย มันมาได้ไงวะเนี่ยไอเนี่ยแล้วเราต้องทำยังไงต่อเนี่ยท่านผู้ชมใส่ของใหม่เข้าไปเหรอเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ้าว กูยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเอ้า อ่ะแล้วสุดท้ายก็พากูกลับมาเฮ้ยบ้าบอโอเคกูต้องหาโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งโอเคโทรเลยต้องบอกโครงการพาราเซตามอลเฮ้ยไม่ใช่นาซาฮัลโหลครับ ฮัลโหล แม่งไม่มีใครรับกูเลยกูจะทำยังไงเนี่ยเพื่อบอกคนอื่นให้คนอื่นเชื่อเลยว่ากูผ่าตัดเอเลี่ยนมาอ่ะดูซิอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ไงภารกิจเอเลี่ยนนะครับในการผ่าตัดเหรอเอ้าเราผ่าตัดผ่านแล้วนี่หว่าคืออะไรคือไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้วเหรอเกมนี้ใช่หรือเปล่าเจ้าเอเลี่ยนแม่งมีแต่รูปปั้นนะครับพังแม่งให้หมดเลยเอ้ยเฮ้ยไอ้บ้าบ้าเอ้ย อ่ะเอาล่ะคราวนี้ขอใหม่นะครับหลังจากที่ทิ้งอวัยวะระเบิดของมันนะฮะที่รุนแรงสุดๆเอ่อเราจะทำอะไรต่อดีกับมันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ที่รู้เรามีเครื่องมืออะไรแปลกๆมากมายนะครับดูดิอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอาไว้ดันกระดูกหรือเปล่าวะอ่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 ะมันเอาไว้ทำบ้าอะไรวะเนี่ยแล้วต่อมานี่คืออะไรทาลิปเหรอลิปสติกทาลิปให้มนุษย์ต่างดาวนะฮะกินเข้าไปนี่ของของแกท่านผู้ชมครับหรือว่าต่อมาให้มันกินไส้ตัวเองดีวะหรือว่าเราต้องต่อไส้ให้มันหรือเปล่าต้องต่อให้ไส้ให้มันไหมแล้วก็ต้องใส่ไอ้ลูกสีแดงนี้ยัดใส่กลับเข้าไปที่เดิมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเหมือนหัวใจมันเลยอ่ะแต่หัวใจมันอยู่คนละที่กับมนุษย์นะฮะยัดใส่เข้าไปแบบนี้แหละนะครับวิธีการเป็นหมอแบบค่อยๆก็แบบนี้แหละ นี่คือเครื่องตัดที่ดีที่สุดนะครับของเผ่าเอเลี่ยนอ่าโอเคเอาล่ะต่อมาตัดกระดูก เครื่องมือนี้นะครับแม่งตัดกระดูกไม่ได้ว่ะทำไมมันตัดไม่ได้วะเนี่ยอ่ะตัดหน้ามาแล้วกันโอ้แม่งโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้มึงเป็นหมอประเภทไหนวะเนี่ย เอ้ฉันมียานี่นี่อ่ะอ่ะเอาไปกินเข้าไปอ่ะกินเข้าไปยัดเข้าปากมันอืมอืมเฮ้ยอ่ะมีเม็ดยาอยู่ในนี้มากมายฉันจะกรอกยัดเข้าปากแกแล้วกันเออ ยัดเข้าไปยัดยัดเข้าไปอ่ะเอาล่ะฉันจะตัดกระดูกแกแล้วนะ อ่ะตัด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 เฮ้ยมันไม่ขาดว่ะอ่ะใช้นี้ก็ท้อแล้วกันเตาะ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 กระดูกมันหนามากเลยท่านผู้ชมอ่ะใช้เครื่องแร่แล้วกันอ่ะอ่ะเครื่องเจาะนี่เจาะครั้งเดียวแม่งแตกเลยเว้ยเฮ้ยโอเคได้มาแล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไป เฮ้อแล้วแกดูนะว่าอวัยวะแกมันทำลายโลกได้แค่ไหนดูดูนั่นดูดูเร็วดูตูมโอ้โหโคตรแรงเลยว่ะ แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรมันมีชีวิตหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมจะเริ่มผ่าตัดโครงกระดูกมันก่อนนะครับนะโอเคในการใช้เลื่อยนะครับอ่ะตัดเลื่อยหมอนะครับปั๊บตัดเข้าไปโอ้โหอะไรเต็มไปหมดวะเนี่ยอ่ะช่วยกันเลยอ่ะคนละไม้คนละมือโอเคเราจะช่วยไอเอเลี่ยนตัวนี้โดยการตัดอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าไอ้ส่วนนี้มันคือส่วนอะไรของร่างกายมันแต่ที่รู้เราจะช่วยเขาตรงนี้อาจจะเป็นปอดหรือหัวใจก็ได้นะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้เหมือนกัน โอเคเอาละอ่ะอ่ะกูยังช่วยมึงไม่ถึงไหนเลยชิบหายเอาตายแล้ว เฮ้ยรู้อย่างนี้เซ็งเป็ดมาเป็นหมอฟันให้ไอ้บ๊อบยังดีกว่าอีกนะเออบ๊อบฉันจะเล่าเรื่องอะไรที่ประหลาดให้ฟังหน่อยตะกี้ฉันไปเจอเอเลี่ยนด้วยแหละบ๊อบแล้วเอเลี่ยนมันให้ฉันผ่าตัดฉันไม่ได้ฝันและเพ้อไปเองนะตอนนี้นายอาจจะ ไม่เข้าใจที่ฉันพูดนะเพราะว่าตอนนี้นายโดนยาสลดดมอยู่นะโอเคแต่วันนี้ฉันจะผ่าตัดฟันให้แกนะเนื่องจากมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดฟันแกโอเคเอาล่ะอ่าแล้วดูสภาพแกในกล้องวงจรปิดของฉันสิมันบ้าบอแค่ไหนขอตบหน้าหน่อยดิ อืม เอาล่ะบ๊อบนะวันนี้ฉันจะทำฟันให้แกโดยการใช้เลื่อยนี่แหละเจ้าบ๊อบนี่กามันพังหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ เอาล่ะบ๊อบอยู่นิ่งๆนะคราวนี้ฉันจะดึงฟันแกออกมาดิฉันจะทำฟันแกดีๆนะตรงไหนที่ฟันผุเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองอะกระเทาะกระเทาะกระเทาะเข้าไปแบบหนึ่งนะ อ้าว บ๊อบกูตายอีกแล้วกูขอโทษบ๊อบฉันหัวเสียเนี่ยเกี่ยวกับไอ้มนุษย์ต่างดาวตัวนั้นที่ฉันยังไม่ได้ทำบ้าอะไรเลยมันก็จบภารกิจแล้วฉันเซ็ง เฮ้ยไอเอเรียนแกทำให้ฉันดูแย่แกทำให้ฉันดูแย่เฮ้ยฉันจะขึ้นคร่อมแกตบซ้ายตบขวาตบตบตบแล้วดูลำไส้แกสิมันใหญ่เกินไปฉันไม่รู้จะทำยังไงกับแกอ่ะเอามือกดลำไส้ตัวเองเอาไว้ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงกับแกแล้วอ่ะกดเอาไว้ กดเอาไว้กดเอาไว้นะครับนะเอามือกดเอาไว้อ่ะ high five กัน high five High five high five high five เอเลี่ยนบอกมึงจะมารักษากูหรือจะมาเล่นตลกวะเนี่ยเอาละมาคราวนี้นะครับเราต้องรีบทำภารกิจในการผ่าตัดตรงส่วนตรงนี้ของมันออกนะฮะซึ่งก็ไม่มีอะไรยากนะครับเพราะไอเอเลี่ยนตัวนี้มันเป็นอมตะนะครับเราจะทำอะไรกับมันรุนแรงก็ได้นะฮะนี่โอเคตรงนี้หลุดแล้วอ่ะเก็บเอาไว้ก่อนวางไว้ตรงนี้อ่าโอเคนะเอเลี่ยนมา high five แท็กมือกันหน่อยฮ่าแล้วจากนั้นฉันก็จะตัดส่วนนี้ของแก อ่าตัดไปฉันอยากรู้เหมือนกันว่าร่างกายแกมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยฉันยังไม่เข้าใจเลยฉันยังงงอยู่เลยว่าตรงนี้มันคือส่วนอะไรของแกเนี่ยฮะช่วยบอกฉันทีฮะเอออ่าโอเคตัดแล้วนะครับตอนนี้นะครับอุ้ย มันคือเอเลี่ยนปะเนี่ยอุ้ยมันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะมันสู้ว่ะเออนี่เอาอวัยวะแกแล้วเนี่ยทำไมมันดิ้นเนี่ยมันมีชีวิตนะเนี่ยหรือว่าแกมีลูกอันนี้ใช่ลูกมันหรือเปล่ามันดิ้นมันสู้มันสู้นี่ฟาดไปฟาดฟาดไป โอเคต้องหาอะไรฟาดมันเอาละมึงตายมึงตายนี่นี่ฟาดไปฟาดแม่งนี่เลื่อยหั่นแม่งเลยเลื่อยหั่นมันเลื่อยหั่นมันนี่นี่เป็นไงมึงจะหลุดดิ้นไหมไอเอเลี่ยนบ้านี่เลเซอร์ตามด้วยเลเซอร์นี่จี้แม่งเลยจี้มันเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 เออเอาไปทิ้ง เวลาหมดแล้วปล่อยยานอวกาศตูมโอเคผ่านภารกิจแล้ว ดูลำไส้แกสิในนี้มันมีอะไรสักอย่างด้วยนะครับนะเป็นเหมือนปุ่มกดเราต้องตัดออกหรือเปล่ามานะฮะเราต้องลองตัดดูนะครับอันนี้คืออะไรนี่ตัดแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะเอาไปปล่อยทิ้งได้ไหมเออขอชำแหละร่างกายมันหน่อยเถอะนี่เอาเอาร่างกายมันไปทิ้งให้หมดเอาร่างกายมันไปทิ้งให้หมดอ่าเป็นไงมันตายไหมพอตัดอวัยวะทุกส่วนของมันนะฮะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเอเลี่ยนเฮ้ยตื่นมาคุยกันก่อนอ๋อมึงเอาร่างกายกูอวัยวะกูหมดแล้วกูตายนะครับอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะสรุปแล้ว เหมือนเดิม อ่ะเอาล่ะต่อมานะครับนะเรากลับมาเจอเจ้าบ๊อบนะครับตอนนี้ผมได้กลับมาทำงานอยู่บนโลกแล้วโอเคเอาล่ะเจ้าบ๊อบฉันจะผ่าตัดหัวใจให้แกนะวันนี้เฮ้อมันเป็นงานง่ายของฉันแล้วเนื่องจากฉันเคยผ่าตัดเอเลี่ยนมาแล้วคนก็ไม่ใช่เรื่องยากดูสิการผ่าตัดของฉันในการเอากระดูกแกออกเนี่ยฉันไม่เคยทำให้แกบาดเจ็บเลยดูสิเอาล่ะปอดตัวนี้ไม่สำคัญโยนทิ้งปอดตัวนี้ไม่สำคัญโยนทิ้งม้ามตัวนี้ไม่สำคัญโยนทิ้งออกนอกรถเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูต้องใช้ดีว่ะเอ้าชักแบกไม่เป็นไรหรอกเฮ้อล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 อนี่แหละวิธีการช่วยชีวิตคนเฮ้อของผมผมจะผ่าตัดหัวใจเขาตัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจีเด้งม่องเท่งเอาล่ะตอนนี้เลือดเขาเหลือ สองพัน ฮ่าแล้วได้หัวใจมาแล้วโยนทิ้งฮ่าโอเคจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเลือดเขาเหลือห้าร้อยแล้วจากนั้นเราก็เอาหัวใจใหม่ให้เขาปึ๊บเฮ้อแล้วจากนั้นก็ พอเตรียมพร้อมผ่าตัดแล้วก็ ชิบหายกูโยนหัวใจมึงเอาบ๊อบกูขอโทษบ๊อบกูโยนหัวใจมึงทิ้ง อ่ะท่านผู้ชมคราวนี้ขอใหม่อีกรอบนึงนะครับคราวนี้ผมจะพังอวัยวะของมันให้หมดนะครับเอาอวัยวะเก่าของมันออกให้หมดนะฮะแล้วจากนั้นก็เอาอวัยวะใหม่ที่อยู่ข้างๆนี้นะครับนะออกมาโอเคนะเจ้าเอเลี่ยนฉันจะช่วยแกโดยการเอาอวัยวะใหม่เข้ามาก่อนนะนะเริ่มกันเลยนะครับจากตอนแรกด้วยการทุบทุบทุกอย่างทุบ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 โอเคอ่ะแล้วก็ตัดส่วนอื่นๆนะครับตัดออกตัดออกไปไกลๆส้นตีนกูเลยไปไปไอ้หนอนบ้ามึงออกไปไอเอเลี่ยนโรคจิตอันนี้ลำไส้ของเอเลี่ยนนี่ อ่ะตัดออกให้หมดเดี๋ยวนี้ปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัดออกนะครับตัดออกให้หมดตัดออกให้หมดนะครับเนื่องจากมันไม่มีทางตายเราก็ตัดออกให้หมดเลยโอเคแล้วจากนั้นนะครับก็ใส่ของอันใหม่เข้าไปนะครับนี่อันนี้เอเลี่ยนโอเคโอเคตอนนี้เรามีของใหม่มาเพียบเลยอ่ะใส่เข้าไปนะครับอวัยวะเก่าใหม่ส่วนอันนี้ก็ใส่เข้าไปสีแดงแทนนะครับแล้วก็อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะยัดใส่เข้าไปปุ่มระเบิดหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนต่อมาก็ลำไส้นะครับลำไส้อ่ะยัดใส่เข้าไปนะครับน่าจะครบแล้วแหละเฮ้ยเหลือม้ามว่ะม้ามอันหนึ่งโอเคม้ามเอเลี่ยนเอ้ยลำไส้มึงจะหลุดออกไปดิโอเคยัดใส่เข้าไปรวมๆกันน่าจะได้แหละยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิมเออผมจะลองทิ้งอันเก่ากับอันใหม่ดูดิผมว่านะมันน่าจะแปลกน่าดูถ้าทิ้งพร้อมกันดูนะครับนะไอ้ลูกอันนี้นะครับอันเก่าและอันใหม่ออกไปจะเป็นยังไงตูมระเบิด อ้าวลูกเก่าระเบิดนะครับลูกใหม่ล่ะ ลูกใหม่ลอยออกไปเฉยๆว่ะแล้วต่อมาเราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยตอนนี้กระเพาะของแกไม่เหลืออะไรแล้วนะเจ้าเอเลี่ยนฉันขอโทษฉันรักแกฉันขอจุ๊บปากทีนึง
君の虜に。
มือไฮไฟกันเรารักกันนะเอเลี่ยนเรารักกันเรารักกัน bye bye แค่นี้แหละกูไม่เล่นแม่งแล้วโอเคจบ